ครับสวัสดี เพื่อนๆทาง YouTube ครับ วันนี้มาอัปเดต ไก่ชน ต้นไม้ด่าง ให้ชมครับ ช่วงเย็นๆ เลี้ยงไก่ไปถ่ายคลิปไปให้ เพื่อนๆทาง YouTube ได้รับชมกันเพลินๆนะครับมีไม้ด่างกล้วยด่าง บอนกระดาษด่าง เลี้ยงไก่ชน เลี้ยงไม้ด่างควบคู่กันไปนะครับ วันๆไม่รู้จะทำอะไรก็ ปลูกต้นไม้ปลูกกล้วยด่าง ฟลอริดา นี่แดงอินโด ฟลอริดา บอนกระดาษด่างมีหลายต้นนะครับ เลี้ยงไก่เสร็จแล้วก็ มาถ่ายอัปเดต ให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ เผื่อเพื่อนๆสนใจอะไรก็ทักทายมาสอบถามกันได้นะครับ เลี้ยงไก่แล้วก็ไม่รู้จะทำอะไรก็ มาถ่ายวีโออัปเดตให้เพื่อนๆ ทาง YouTube ได้รับชมกันนะครับ บรรยากาศทางฟาร์ม ไก่ชนฟาร์มไม้ด่าง อันนี้หลังสวนนะครับหลังสวนเดี๋ยวมี ในบ้านอีกนะครับตอนนี้ถ่ายให้ชมหลังสวนนะครับ ไงครับบอนกระดาษด่าง ด่างเหลืองนะครับชุดนี้ด่างเหลืองด่างชมพู เป็นบอนกระดาษด่างด่างชมพูลงก้าน เอาไม่เกิน10 นาทีนะครับ จะได้ลง YouTube ช่วงเย็นๆเลี้ยงข้าวไก่ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ งอนร้อย เดินมาชม ไก่ครอบสุ่ม พอมีแบ่งกันนะครับสนใจก็สอบถามได้กันนะครับ และมาดู มาชม สวนไม้ด่างอีก อันนี้พวก เลี้ยงไก่เลี้ยงช้างบอนกระดาษด่างและบอนหูช้างด่าง มีหลาย หลายด่างนะครับ กล้วยด่างช้างด่าง เดินชม สวนข้างบ้านนี้นะครับ นู้นสวนหลังบ้าน เลี้ยงไก่เลี้ยงไม้ด่าง ชุดนี้อีพีด่าง พีด่างขาว เงินไหลมา โพเจ็ดสี ก็พอมีเยอะอยู่นะครับ เสน่ห์จันนาคเสน่ห์จันเขียว เสน่ห์จันประกายดาว ภูด่างยักษ์ พาชม สวนไม้ด่างไม้เขียว เสน่ห์จันโกเมนก็เยอะนะครับต้นยักษ์ ใครอยากได้ไป ทำแม่พันธุ์นะครับ ต้นใหญ่ๆ และมีจันเขียว จันดำโบราณจันเขียวโบราณก็มีนะครับ มอนสเตล่าก็มี กล้วยลายหินอ่อน ฟลอริดานี่ก็มีอีกนะครับ ฟลอริดา บอนนี่ต้นนะครับบอน ฟิโลหูช้าง เขียว เสน่ห์จันโกเมน มีหลายอย่างหลายชนิดนะครับ ชอบ ก็ทักทายมาได้นะครับ มีหูช้างโชคเก้าชั้นด่าง โอกินาวา บอนหูช้าง โชคเก้าชั้น ใบเล่ด่างนะครับ เศรษฐีวินสันด่าง ต้นยักษ์ใหญ่ๆเลยนะครับเศรษฐีฟินสันด่างโชคเก้าชั้นแบ็กดากอนสายดำนะครับมี พาชม สวน ไม้ด่าง ฟาร์มไก่ชน สนใจก็ทักมาสอบถามคุยเพิ่มเติมได้นะครับ เสน่ห์จันทร์บุษบคำ บอนหูช้างด่างเหลืองด่างขาว เสน่ห์จันทร์ประกายดาว โอเคนะครับสนใจก็ สอบถามได้นะครับสวัสดีครับ